สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ อันนี้เป็นของรอบเมื่อวานที่ตกค้างนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองนะคะ อย่างแรกเป็นสตรอเบอรี่นะคะ สีแดงนะ นี่นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นซาลาเปากุเดทามะนะคะ ไอติมโคนอ้วน มาการองนะคะ มินิบานนาอูมามิแก้มแดงนะคะ2ชิ้นค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สั่งไปเป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้านะคะไซส์ใหญ่นะ นี่นะคะ1ใบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกเป็นอิตาเลียนเบสไม่แท้นะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นไอติมโคนอ้วนนะคะ อีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ สั่งไปเป็นปังยานะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นเงินทอนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครสวรรค์นะคะ อย่างแรกเป็นจัมโบ้พีชนะคะ1ชิ้น อิตาเลียนเบสไม่แท้นะคะ1แล้วก็จะมีเป็นขวดนมนะคะไซส์ใหญ่ อันนี้จะเป็นโลหน้าตลกมินินะคะ นี่นะคะขวดนมไซส์ใหญ่แบบจุดเหลือง แล้วก็จะมีเป็นโลมินินะคะ เกี๊ยวซ่า โลหน้าอูมามิค่ะ แล้วก็เป็นซาลาเปาจิ๋ว แล้วก็อันนี้เป็นซาลาเปากุเดทามะนะคะ ก็เป็นดินสอเปลี่ยนไส้ค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ให้ที่อยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อลายนะคะ ก็ของที่สั่งไปอย่างแรกนะคะ เป็นจัมโบ้พีชนะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นส้มนะคะ2ลูก กล้วยนะคะแบบลูกนะ นี่นะคะ1ลูก แล้วก็จะมีเป็นเค้กไอบูมไม่แท้นะคะ1ชิ้น เกี๊ยวซ่านะคะ แล้วก็เกี๊ยวซ่าอีก1ชิ้นนี้เป็นเงินทอนด้วยนะคะ กระเป๋าหูรูดแบบผ้านะคะไซส์เล็กลายมินิเมาส์แล้วก็เป็นดินสอเปลี่ยนไส้นะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง6คนมากๆเลยนะคะ อันนี้จะส่งให้ในวันนี้เลยนะคะ